อาจารย์ประจักษ์ชัยให้สัมภาษณ์นะคะไหทองคำบ่จำเป็นต้องไปเก็บตกผู้ใดพี่น้อง
อืม
เออ
ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างมากมายค่ะช่วงนี้
แม่นค่ะ
จั่งใด
แล้วประเด็นเด็ดก็คือ
อืม
พี่คงไม่ต้องไปก้มกราบน้อง
อืม อันนี้เป็นประเด็นเป็นจุด
เออ
จุดคือจั่งกำลังจุดไฟขึ้นเลยค่ะพี่น้องคะคำคำนี้สำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัย
แม่นค่ะ สำหรับ อาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ
ค่ะ
หลายๆคนก็พอสิฮู้แล้วว่าเรื่องมันก็มีว่านี่แหละที่ว่า อดีต
อืม
ศิลปินวงสาวน้อยเออ
สาวน้อย
ได้เข้ามาซบไหล่กับไหทองคำแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากพี่น้อง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีการออกมาอธิบายของตัวน้องศิลปินคนนั้น
อืม
เลยนะคะว่าสรุปแล้วเป็นจั่งใดแต่ก็มีน้องสัมภาษณ์อยู่น้องได้ไปสัมภาษณ์อยู่ แต่ก็บ่ได้แบบว่ามาโพสต์มาหยังลงอั่นหน้าเฟซให้คน เอฟ ซี บางคนเพิ่นเห็นน่ะนะ
ค่ะ
เออ
เพราะว่าสัมภาษณ์เนาะก็ต้องแบบ
แม่น
บ่มีบ่มีคนแฟนคลับแม่ๆเพิ่นบ่ได้เข้าไปเบิ่งก็มี
ค่ะ
อ่า อาจจะบ่ทั่วถึงน่ะค่ะ
อืม ก่อนจะไปฟังสัมภาษณ์ของอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ที่ อ่า สัมภาษณ์ทางเพจเพจหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ต้องเว้าถึงเรื่องสัมภาษณ์ของน้องชูใจนะคะ
อืม
ที่อ่าสาวเนยนะคะได้เข้าไปเบิ่งสักพักหนึ่ง เขาก็ถามว่าแบบมีความคิดเห็นจั่งใด
อืม
ที่ว่าโกหกบอสโจจริงหรือเปล่าทำในทำไมว่าไปเรียนทำไมว่าไปดูแลแม่น้องก็ว่า
ค่ะ
หนูไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดเออ หนูก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
แต่ว่าน้องก็ว่าน้องอ่ะ ไปเรียนอีหลีไปดูแลแม่อีหลี อืม ประเด็นนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิพิจารณาเอานะคะพ่อย
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิมาเว้าถึงบทสัมภาษณ์นะคะ ของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเปิดสัมภาษณ์เป็นทีแรก
ค่ะ
ทางเพจเลดี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจเลดี้นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้
อืม
สิเปิดเสียงให้ฟังช่วงช่วงหนึ่งเออคำพ่อยเปิดเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบอก
อ่ะสุดท้ายถ้าบอสโจฟังอยู่แบบมีโอกาสได้ดูคลิปนี้อยากจะบอกอะไรกับบอส
ครับ ก็เรียนบอสโจนะครับถ้าผมไม่ได้ขออนุญาตท่านในค่ำคืนนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะครับอย่างลูกผู้ชายคงจะไม่ให้พี่อายุห้าสิบสามปีคงจะไม่ต้องไปก้มกราบน้องชายอายุสามสิบแปดปีหรอกขอให้กินได้กว่านี้เพราะพี่ก็เคยช่วยน้องน้องก็เคยช่วยพี่ฉะนั้นมีอะไรก็คุยกันไม่มีอะไรครับด้วยความบริสุทธิ์ใจสายตาจริงจังเพราะลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น
อืม
อ่า
พูดแล้วทำใจถึงพึ่งได้ให้คือให้ขอคือขอ
ค่ะ
มีอีกเยอะแยะกับโจที่พูดไม่ได้
อืม
ช่วยกันมากกว่านี้นะครับภาษาอะไรกับไอ้นางร้ายอยู่ฝั่งตัวโกงค่าตัวกันละเจ็ดแปดร้อยนะครับเป็นแดนเซอร์ด้วย
เราจะจะขอเขามา
อืมไม่ได้ขอ ไม่ได้ขอนี่ก็ไม่ได้ขอเขาลงมาก่อน
เออ บางคนก็ว่าแบบไปเอามาโดยที่บ่บ่ขอบ่อะบ่ขอ
ต่างกรรมต่างวาระ มันจบไปแล้ว
แมน
อนุญาต
คือมันจบไปตั้งแต่ตอนเขาไปลาวันที่สิบเอ็ดแล้วแล้วผมจะไปขอในฐานะอะไรแต่เขาไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชา
แค่เราไม่ได้บอก
แค่ไม่ได้บอกแล้วผมจะไปบอกในฐานะที่ว่าเฮ้ยแล้วผมก็ยุ่งด้วยบางครั้งเนี่ยผมจะต้องไปยื่นหนังสือขอให้เขาอนุมัติมาก่อนเลยไงในเมื่อผมก็ต้องเกมของผมก็มีเกมที่ผมต้องต้องอยู่ในพื้นที่สื่อผมก็ต้องมีในเรื่องของผมต้องอะไรมันมาไวผมก็ต้องเล่นใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรครับโจก็คือน้องรักถ้าน้องยังอยากจะคบก็คบน้องคิดว่าพี่ ก้าวข้าม ก้าวล่วงก้าวล่าวน้องก็ก็สุดแล้วแต่เพราะว่าพี่ก็เป็นพี่แค่นี้เราจะให้ไปกราบคารวะตรงไหนแล้วพี่ก็พอตัวอยู่ตรงนี้พี่ก็มีอาณาจักรของพี่พี่ก็มีเส้นทางของพี่นะครับแค่เด็กคนนี้จะไม่ทำให้เราทะเลาะกันจนไม่กินข้าวด้วยกันก็
ค่ะ
เราจะไปทำยังไงอ่ะเขาไม่อยากกินกับเราอ่ะ
อืม
เราไม่ได้เป็นคนก้าวล่าวเนี่ยเราก็อยู่ของเรานะเนี่ยนะครับน้องมันมีคนฝากมา
เออ ค่ะ มันเป็นคนก้าวร้าวแบบเพิ่นบ่ได้เป็นคนที่จะ
เออนั่งเครื่องมาดูก็แค่นั้น
ไปแย่งคนมา เอาง่ายๆซะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ
แมน เพราะว่ามีเกือบสี่นาทีพี่น้องคะถ้าใครอยากจะไปดูคลิปเต็มๆก็สามารถไปดูได้
ค่ะ อ่าไปได้ในเพจ
ค่ะ
Lady เออ Society
นี่ค่ะ แล้วก็มาเปิดคอมเมนต์พี่น้องคะแฟนคลับก็คือทั้งสองฝ่ายและน้องให้กำลังใจกันซึ่งกันค่ะพี่น้องคะซึ่งกันและกันอ่า
ค่ะ
พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์
ก็ถือว่าเดือดพอสมควรนะคะ
อืม และก็ขอเปิดคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกดีอยู่ค่ะเพิ่นบอกว่าต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลต่างกรรมต่างวาระเดี๋ยวแต่เขาน่ะก็กินเขากันคือเก่าแหละบอดทั้งสองบอดอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เอฟ ซี ที่ดีควรไต่ตองไม่ตไม่ต้องต่อความให้มันยาวให้มันยืดยาวกว่านี้
อืมบ่ต้องให้มันยืดยาว
อืม เนื้อไม่ได้กินอย่าเอากระดูกมาแขวนคอแขวนคอจบข่าวป๊าดพี่น้องคะเออ
อืมเออค่ะพี่น้อง เออ
เป็นจังใด
ฝากถึง เอฟ ซี นะคะนี่บ่ได้บอกถึงผู้ใดเลย
ป๊าดคอมเมนต์แฟนคลับคนนี้เพิ่นโอ้โห
เพิ่นเว้าดีเว้าตรง
เนื้อไม่ได้กินอย่าเอากระดูกมาแขวนคออ่า
เออ บทสัมภาษณ์เพิ่นก็บอกนะคะบางช่วงบางตอนก็ว่านี่แหละ
โอ้โห
กับบอสโจบ่ได้เป็นอิหยังกัน แล้วเพิ่นก็เคยออกมาโพสต์ว่าบ่ได้มีปัญหากัน
อืม อืม
วอน เอฟ ซี อย่ามาด่าอย่ามาว่าเพิ่นนะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัย
ค่ะ
ไหทองคำบ่จำเป็นต้องไป อ่า กินต่อผู้ใด ไหทองคำบ่จำเป็นต้องไปแย่งผู้ใดมา
อืม
แล้วเรื่องมันก็จบตั้งแต่มื้อที่น้องศิลปินนะคะ นั่นก็คืออดีตน้องชูใจตอนนี้เป็นน้องขวัญใจเนาะ
ค่ะ
ลงจากวงสาวน้อยวันที่สิบเอ็ดแล้วมาเข้าไหทองคำวันที่สิบห้าที่ผ่านมา
อืม
น้องชูใจก็ให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งว่าเรื่องมันจบตั้งแต่หนูลงมาแล้ว แต่ว่าวันที่สิบห้าน่ะ ทางอาจารย์เพิ่นดิวว่าเป็นอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ทางผู้ควบคุมน้องอะ ดิวกับอาจารย์ประจักษ์ชัยวันที่สิบห้าเลย
อืม
ดิวจบกะบินตรงไปเลย
ค่ะก็คือตกลงกันแล้วว่าอืม
อืม ไม่ได้มีการดิวลับหลังก่อนหน้านั้น
ใช่
บัดนี้ก็อยากมาฝากถึง เอฟ ซี เนาะคำพลอย
ค่ะ แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือ เอฟ ซี ที่เพิ่นยังแบบยังถกเถียงยังบ่แล้วกับเรื่องเรื่องนี้อ่าพี่น้องคะแต่ว่าต่างฝ่ายเพิ่นก็โอเคตกลงกันแล้วก็ไม่มีอะไรก็ยังไงล่ะพี่เคารพน้องน้องเคารพพี่อย่างงี้แหละพี่น้องอืม
อ่า แม่นค่ะ แม่น วงการนี่มันก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องแล้ว
ค่ะ
คืออาจารย์ประจักษ์ชัยบอกแหละ
อืม
ผมเป็นลูกทุ่งอินดี้ เป็นแบบค่ายอินดี้
ค่ะ
อันนั้นก็หมอลำ คนละอันเลย บ่จำเป็นที่ต้องเอามาเปรียบเทียบใส่กัน บ่จำเป็นต้องว่า ผู้นั้นดีผู้นี้ดีอืม
อืม คือจั่งเพิ่นว่าเส้นทางหมอลำมันแคบพี่น้องคะ
แม่นค่ะ
ไปนั่นไปนี่ก็จักกันเห็นกันคือเก่าก็ต้อง
แม่น พ้อกินข้าว
ต้องมีโอกาสได้เห็นกันสักครั้งหนึ่งเออ
เออต้องนั่งกินข้าวนำกันคือเก่า
อืม
รึสิบ่กินนำบ่ เพิ่นว่าถึงบอสโจแบบก็คันว่าเด็กผู้ใดเฮ็ดให้ผิดกันมันก็เป็นไปบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้ก็อยากฝากไว้นำ
อืม
ส่วนมากนะคะ ขอเว้าตรงตรงเลยมี
อืม
เอฟ ซี บางคนบางท่านนะคะ ที่บ่เข้าใจนั่นแหละ ว่าไปแย่งมาไปเอามาแต่ที่จริงน่ะ สัญญาอิหยังมันเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่
อืม
อืมแล้วก็มีคอมเมนต์ เอฟ ซี ว่าทั้งสองคนน่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวลมพัดแห้งไปเดี๋ยวกะข่าวก็สิจางหายไปกะสู้ๆค่ะพี่น้องคะ
แม่น ช่วงนี้ถือว่าเป็นกระแส
อืม
แต่ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ถือว่าเป็นเรื่องดีกับน้องขวัญใจเอง
ค่ะ
กระแสมาเออกระแสดีมากๆในช่วงนี้
อืม กระแส กระแสคือเขามาท้าโถมเลยค่ะ
เออกระแสเข้ามา ที่นั่นเทื่อแบบ
อืม
คนบ่รู้จักก็ได้รู้จักไปติดตามน้องกระแสไหทองคำก็มาอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นเลยว่า
ค่ะ อืม
มีเกมมาให้เล่นเพิ่นก็ต้องเล่น
อืมแม่นเพราะว่า
เรื่องแบบนี้เว้าตรงๆเลย
กระแสมันเข้ามาเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่ากระแสบอสโจเพิ่นก็มีอยู่แล้ว ค่ะพี่น้อง
อืมนี่แหละสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวมาเว้าสู่พี่น้องฟังเพียงส่ำนี้ถึงเรื่องราวที่อาจารย์นายห้างประจักษ์ชัยฝากอะไรถึงบอสโจ
ค่ะ บอสโจนะคะ
ค่ะ
เออก็บ่จำเป็นต้อง
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้ซังเดะพี่น้องก็คือว่านั่นแหละ เพิ่นอายุหลายกว่าเพิ่นบ่จำเป็นเนาะแบบ
ก้มกราบน้องอืม
ต้องให้ก้มกราบบ่เออ ต้องขอโทษ เอฟ ซี จั่งสิพอใจประมาณนี้ เออคันเว้าในทางที่แบบตรงๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ต้องไปก้มกราบติ เอฟ ซี จั่งสิพอใจ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ผิดเพิ่นอยู่ของเพิ่นซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ